ยาฆ่าหญ้าแล้วก็ลงมานั่งพักนั่งพักแล้วก็มองไปก็เห็นเขาละทักทายกัน
ไม่ผิดคน
ไม่ผิดคนเพราะว่าเขาก็พูดมาด้วยเขาก็ถามผมด้วย แป๊บเดี๋ยวคนเดินเข้าป่าแต่มันไม่เป็นไอ้ที่คนเดินตรงนั้นครับก็คือเดินหายเข้าไปเลย
สุนัขตำรวจของหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมค้นหาพยานหลักฐานก็พบบอกว่าสุนัขตำรวจของ3หน่วยงานรวมไปถึงปลาส้มหมาของน้องชมพู่เนี่ยครับได้ดมกลิ่นจากบ้านพักแล้วไปหยุดตรงจุดที่พบแหวนทั้ง 3-4 ตัวที่ว่านี้เลย
ยาฆ่าหญ้าแล้วก็ลงมานั่งพักแล้วก็มองไปก็เห็นเขา
ก็ขึ้นไปวัดเนี่ยน่าจะไม่เกิน 9:45 หรือ 9:50
ซึ่งอันนี้เป็นเรากะเอง
ใช่เป็นนาฬิกาของผมเอง ก็น่าจะไปถึงน่าจะประมาณ 10 โมงแหละน่าจะประมาณ 10 โมงผมก็ให้การไปว่าน่าจะประมาณ 10 โมง
สอบครูบาสุรัตน์ครั้งแรกครูบาบอกว่า ลุงพลพูดที่วัดว่าเกือบจะไม่ได้มาเพราะหลานหายตั้งแต่ตำรวจสอบครั้งแรกนะคะเพราะนาทีนั้นจำเลยยังไม่รู้ว่าหลานหาย
ออกมาจากหนูที่จอดอยู่บ้าน ยายทอนเนี่ยก็ได้ รู้แล้วล่ะ บอกถามว่าหาอะไรก็พูดเรื่องนี้ได้ทอนขึ้นมาพร้อมกันนั่นแหละพูดเรื่องเด็กหายได้ว่าเขาอาตมาก็ว่าเด็กว่าเด็กประมาณก็3 ขวบนี้ไปหายไปไหนนานดอก ไป นอนหลับอยู่ในห้องน้ำด้วยในอะไรก็ไม่รู้ยังหาไม่เห็นอย่างนี้ประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกันมาก
ตอนที่วัดมีการพูดเรื่องน้องชมพู่ไหมตอนที่ไปรับเขาที่วัดน่ะ
ลุงพลพูดที่วัดว่าเกือบจะไม่ได้มา
คือตอนที่ขึ้นรถน่ะ ตอนในระหว่างที่หลังจากรู้ว่าน้องชมพู่ไม่เห็นเสร็จปุ๊บ ก็ให้แฟนเนี่ยโทรไปหา พ่อแม่เขาให้เขาเข้ามาหาเพราะลูกเขาจะรู้ว่าลูกเขาไปเล่นที่ไหนยังไงเพราะเขาเลี้ยงเขาเองไงบอกพ่อแม่เขาเสร็จปุ๊บก็เลยบอกไปเรารีบไปส่งพระเดี๋ยวพระท่านนั่งในรถ
ทุกคนรู้ยังคะทีนี้พอพากเสร็จใช่ไหมพอคนพากเสร็จจากจุดหนึ่งพ่อแบมเห็นเสร็จแล้วก็ย้ายที่ไปซ่อนที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วออกไปรับพระพอไปถึงวัดก็ไปพูดกับพระอีกว่าหลานหายแต่ก็มาอ้างว่าไม่ได้พูดนะคะเสร็จแล้วพอกลับลงมาจะมารับคณะของเขาเนี่ยไปส่งพระอีกทีหนึ่งก็บอกว่าโทรไปบอกแม่เขาเพราะว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงลูกของเขาเองอะไหนมึงบอกว่าพ่อแม่ไม่เลี้ยงลูกที่อย่างนี้มาบอกว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงลูกเขาเองตลกเนาะ
ไหนยังไงเพราะเขาเลี้ยงเขาเองไงบอกพ่อแม่เขาเสร็จปุ๊บก็เลยบอกไปเรารีบไปส่งพระเดี๋ยวพระท่านนั่งในรถ
ทีนี้ก็ได้ออกไปนะคะไม่ได้อยู่ช่วยหาหรืออะไรทั้งที่บอกว่ารักหลานมากก็ไปส่งพระแวะตลาดสองตลาดตามนั้นเลยค่ะซื้อปลาพงปลาเผากลับมาถึงบ้านก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่านะคะ
ว่าแม่เจอลุงพลตอน
คนนึงน้องอีกคนนึงน่ะที่หาด้วยกันน่ะ ก็เรียกเขาอะลงมาหาด้วยมาช่วยหาหน่อยกูกลัวว่ะ แล้วทีนี้พอน้องคนนั้นน่ะลงมาด้วย พอเผลอแป๊บเดียวมองขึ้นไปเห็นลุงพล
เห็นลุงพลทางไหนแม่
ฝั่งนี้
เข้าเขา
ฝั่งนี้ เราก็ไม่ได้สังเกตหรอกเขาก็จะลงไปหาด้วยนี่แหละแต่แม่น้องชมพู่น่ะอยู่ฝั่งนี้
ลุงพลเดินลงมาหรือว่าหยุดยืนอยู่ตรงนั้น
ไม่ พวกพี่ก็ไม่ได้เอะใจแล้วเนาะว่ายืนหรืออะไรอ่ะแต่แกก็คือ เดินลงไปหาพร้อมกับพวกพี่ ลุงพลลงมา กับพวกค่อยหน่อยพวกค่อยกลัวก็พูดอย่างนี้เนาะแกก็เดินลงมาเพราะว่าพี่จะเป็นคนแบบว่าชอบทักชอบอะไรอย่างเงี้ยก็พากันเดินลงหาแต่คือต่างคนต่างหาไม่ได้สังเกตใครใครและใครอย่างเงี้ยคือหน้าพี่ก็หน้าพี่อย่างเงี้ยหน้าแกก็หน้าแกไป
หรือยังไงฮะ
ก็สรุปว่าเราเชื่อว่าน้องชมพู่ ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง นะครับอาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบตามข้อหาที่เราได้ตั้งตอบอย่างนี้แล้วกันว่าตำรวจวางกรอบการทำงานยังไงเบื้องต้น เราก็คิดถึงหลัก logic ธรรมดา คนที่จะไป ถึงตัวเด็กหรือทำให้เด็กออกจากที่ที่เขาควรจะอยู่ไปที่ที่เขาไม่ควรจะไป ข้อแรก เวลาวันเวลา ที่เด็กหายคนที่กระทำก็ควรจะอยู่ ตัดประเด็นเรื่องการละเมิดทางเพศหรือยังนะครับอันนี้ขอไว้อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับจริงๆเนี่ย ผมอยากให้อย่าเรียกเป็นประเด็นดีกว่าเอาเรียกว่ามีความเป็นไปได้อย่างไร ถามว่า ศพของน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ถ้าหลักง่ายๆนะครับ ก็คือไปเองกับถูกบังคับหรือถูกล่อลวงไปมีแค่นั้นเองครับ มีแค่นั้นเองครับแต่ถามว่าไปเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ถามโดยวิสัยหรือพฤติการเห็นไปเองได้ไหมครับเคยไปไหมครับก็ถามอย่างนี้นะครับถ้าจะไปตอนนั้นไม่เคยไปแต่ไปมีคำอธิบายไหมครับ มีคำอธิบายไหม แล้วถ้าไม่ใช่ไปเองก็ต้องมีใครทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา คนนั้นรับผิดชอบในสาเหตุการตายหรือไม่ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหน นะครับผมไม่อยากให้ท่านตั้งประเด็นว่ามีผู้ร้ายคนนู้นคนนี้ไม่เอาแบบนั้นนะครับเอาว่า opportunity ที่มันจะเกิดขึ้นมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ ท่านบอกว่าเวลาเนี่ยมีส่วนสำคัญแล้วก็ถูกต้องแต่ว่าเรายังไม่เคยบอกนะครับศพของน้องเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นวันเวลาไหนไม่เคยพูด เราไม่เคยไปสรุปแบบนั้นว่าจะต้อง วันที่11ปุ๊บขึ้นไปเลยเสียชีวิตตรงนั้นเราก็ไม่เคยพูดแบบนั้น มันอาจจะมีไปพักตรงไหนเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดโอกาสตรงนี้ตราบเท่าที่เรายังหาข้อเท็จจริงได้ไม่พอ นะครับใครทำให้ตายเนี่ยมีหลายแบบ รับผิดชอบในสิ่งที่เสียชีวิต หรือว่าเสียชีวิตเองอันนั้นก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าคำถามต้องตอบให้ได้ว่า เส้นผมที่มันตกอยู่นะครับ
แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยางติดข้างบ้านนะครับเห็นบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา ทางด้านถนนใหญ่ที่ทางบ้านผมเขาเดินเข้ามา เขาคงไม่ทราบว่าแล้วเจ้าของบ้านเขาก็เลย ให้หมาวิ่งไล่ปรากฏว่าชายคนนั้นก็หายตัวไป
อย่างที่บอกอะนะคะ คือจำเลยก็เล่าเหมือนแบบ พยายามเล่าแบบว่าได้ยินแบบคนแปลกหน้าขี่รถกระบะมา มันก็มีรถกระบะไม่ใช่เหรอเขาเดินเข้ามาตรงข้างบ้านผม คนแปลกหน้าชายปริศนาก็คือมึงไงฮะเดินเข้ามาตรงสวนยางก็คือมึงอีกอะมึงก็เดินเข้าไปในสวนยางก็คือมึงชัดๆอะนะคะ บ้านผมนะคะเขาเดินเข้ามา แล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของบ้านจะให้หมาวิ่งไล่ แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็หายตัวไป เอ้ามึงพูดเหมือนมึงรู้เลยเหรอ แล้วผู้ชายคนนั้นก็คือใครอ่ะ ก็มีแต่มึงที่เดินหายตัวไปถูกไหม
ตัดประเด็นออกได้เลยครับครับไหนครับ
มีคนขึ้นไปดูบนเขาไหม มีคนขึ้นไปตามดูบนเขาไหม
คือวันที่สองที่เราหากันเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งตชดแม้กระทั่ง เจ้าที่อุทยานก็ช่วยกันหาปูพรมกันหานะครับ
ฮะ
เจ้าที่อุทยานก็ขึ้นบนเขา
ขึ้นด้วย
ขึ้นครับ
ไอ้จุดที่จะไปเจอน้องที่น้องเสียชีวิตอยู่ก็ไปดูตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ก็ผ่านไปครับผ่านขึ้นไปถึงหลังเขาเลยครับแล้วก็กลับลงมาแต่ก็ไม่เจอครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไร แสดงว่าดูหมดแล้วทั้งขึ้นเขาลงน้ำทุกอย่างดูหมดแล้ว
ดูแต่อาจจะไม่ละเอียดเพราะว่าพื้นเป็นพื้นที่กว้างนะครับเจ้าหน้าที่บางทีก็ไป ก็เดินไปคุยกันไปครับถ้าเกิดว่าเป็นคนร้ายอยู่แถวๆนั้นผมเดาสันนิษฐานว่าถ้าอยู่กับน้องอ่ะน่าจะมีการหลบหลีกเจ้าหน้าที่โดยที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่เห็น
ครับ
ครับผ่านไปหลายวัน
ทีนี้ถ้าเกิดผมจะถามทางคุณลุงว่าณวินาทีนั้นก่อนที่จะเจอตัวน้องนะฮะก่อนเจอตัวน้อง คุณแม่คุณพ่อคุณลุงเองครอบครัวของน้องเองเนี่ยคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะหลงทางไปเองหรือมีคนอุ้มไป
ก็ฟันธงเลยครับว่ามีการอุ้มแน่นอนครับ
อุ้มไปแน่นอน
อุ้มไปแน่นอนครับแต่เราไม่ ฟันธงว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเป็น
น้องผ่านเดินตาม ญาติใจเราลงป่าไปเราก็ตอบได้แค่ว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันว่าน้องนี่สนิทสนมเคยเล่นกับสุนัขที่ตนเองเคยให้อาหารทำให้คุ้นเคยและสนิทสนมกันเป็นไปได้หรือไม่ว่าน้องวิ่งเล่นกับสุนัขเผลอไประยะหนึ่งอาจจะออกนอกหมู่บ้านนำน้องออกจากบ้านที่เกิดเหตุอาจจะไม่ไปถึงไกลเราไม่ทราบแต่ไปในจุดหนึ่งที่สุนัขทิ้งน้อง
ฟันธงเลยครับว่ามีการอุ้มแน่นอนครับ
อุ้มไปแน่นอน
อุ้มไปแน่นอนครับแต่เรา
ทำแต่มันทำไม่สำเร็จเคยทำอย่างนี้มันจะไม่สำเร็จเด็กนี่ดันมาตายก่อน
เห็นบอกว่าเห็นคุยกันมานะครับบอกว่าบริเวณปากของน้องน่ะ คือจะเน่ากว่าที่อื่น
ครับ
แต่ปากทำไมทำมากกว่าตำรวจก็เลยแนะนำว่าแม่จะลองผ่าพิสูจน์ไหม
บอกว่าเห็นคุยกันมานะครับบอกว่าบริเวณปากของน้องน่ะ คือจะเน่ากว่าที่อื่นภาพที่ผมเห็นหลานผมครั้งแรกอะอวัยวะเพศเขามันจะช้ำมากแต่ทางกองพิสูจน์เขาบอกว่า ไม่มีอะไรเลยผมก็
นิติเวชล่าสุดออกมาแล้ว
ผลนิติเวชล่าสุดออกมาแล้วคุณผู้ชมครับร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ มีของเหลวในช่องคลอด แต่ไม่ยืนยันเป็นอสุจิ ยังไม่ยืนยันเป็นอสุจินะฮะนี่
ลุงรักลูกเรามากจน สัญชาตญาณความเป็นแม่น่ะมันต้องดึงลูกคืนตั้งแต่น้องยังไม่หาย
ว่ามีคนกระทำน้องใช่ไหมพี่ตอนนี้
ไม่เดี๋ยวคุณลุงจะเดิน
น้องไม่น่าจะเดินมาถึงเนาะ
นะครับ
ฟันธงเลยครับว่ามีการอุ้มแน่นอนครับ
อุ้มไปแน่นอน
อุ้มไปแน่นอนครับแต่เราคนที่อื่นมาแต่เคยมีพ่อแม่เขาเคยพูดให้ผมฟังนะครับว่ามีคนแปลกก่อนน่าจะเกิดเหตุจะ มีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ขี่รถ กระบะกันมา แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยางติดข้างบ้านนะครับเห็นบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา ทางด้านถนนใหญ่ที่ทางบ้านผมเขาเดินเข้ามา เขาคงไม่ทราบว่าบ้านหลังนั้นจะมีหมาหลายตัวหมารู้สึกว่าหมาจะเห่ามาก แล้วเจ้าของบ้านเขาก็เลย ให้หมาวิ่งไล่ปรากฏว่าชายคนนั้นก็หายตัวไป
อย่างที่บอกอะนะคะ คือจำเลยก็เล่าเหมือนแบบพยายามเล่าแบบว่าได้ยินแบบคนแปลกหน้าขี่รถกระบะมา มันก็มีรถกระบะไม่ใช่เหรอเขาเดินเข้ามาตรงข้างบ้านผมคนแปลกหน้าชายปริศนาก็คือมึงไงฮะเดินเข้ามาตรงสวนยางก็คือมึงอีกอะมึงก็เดินเข้าไปในสวนยางก็คือมึงชัดๆอะนะคะ บ้านผมนะคะเขาเดินเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของบ้านจะให้หมาวิ่งไล่แล้วปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็หายตัวไปเอ้ามึงพูดเหมือนมึงรู้เลยเหรอแล้วผู้ชายคนนั้นก็คือใครอ่ะก็มีแต่มึงที่เดินหายตัวไปถูกไหม
ไม่สำเร็จเคยทำอย่างนี้มันจะไม่สำเร็จเด็กนี่ดันมาตายก่อน แต่ไม่ไกลตัว
แล้วลุงก็เป็นลุงเขยอย่าให้ติดลุงมากเกินไปอย่าให้ไปบ้านลุงมากเกินไปเพราะลุงก็มีลูกชายสองคน ถ้าเกิดติดมากเกินไปแล้วกลัวอันตรายนี่แหละค่ะ
ไม่เที่ย เจตนาจะเอาไปอะไรรู้ไหมเจตนารู้สึกเห็นว่าคล้ายๆรู้สึกความรักใคร่ปองดองจริงๆรักรักมันเกินรัก
แต่คือน้องจะติดลุงมาก เดี๋ยวจะต้องถอยน้องออกมาบ้างแล้วแหละ
มันเป็นยังไงก็คือเรื่องกับชีวิตเด็กเคยอยากทำแต่มันทำไม่สำเร็จเคยทำอย่างนี้มันจะไม่สำเร็จเด็กนี่ดันมาตายก่อน
ก็คือเด็ก เขาปืนเขาเสียเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ด้วยความนั้นก็บอกว่าก็คือเสียแล้วก็คือเสียข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเขา
ซึ่งผมน่ะมันเลวเองมันชั่วเองมันมั่ว ผมไม่มีอะไรมาแต่ตั้งปี2557
เกิดเรื่องแล้วพอมาเกิดเรื่องอะจากที่ลุงพลให้สัมภาษณ์สื่อคือลุงพลกล้าสมมติว่าถ้าเราไม่เลี้ยงลูกอะยังจะขอลูกเราไปเลี้ยงทำไมลุงรักลูกเรามากจน สัญชาตญาณความเป็นแม่น่ะมันต้องดึงลูกคืนตั้งแต่น้องยังไม่หาย
แรงขับแรงจูงใจทางเพศ มีไหมเราไม่ทราบ หรือสองมีเหตุผลอื่นๆซึ่งเราก็ต้องไปหาไปเอาว่ามันคืออะไร
นะคะที่หนูเห็นมันจากสื่อนะคะ
คือน้องเสียแล้วแล้วมันก็ต้องมาแสดงคือมันจะเริ่มเข้ามาในฟิล์มในกล้องมากขึ้นช่วงระยะเวลาสำคัญคือช่วงน้องหาย11 12คือช่วงนี่แหละฆ่าใครทอดทิ้งทำให้ตายแล้วจัดฉากอำพรางอะไร11 12เนี่ยกลางวันทั้งกลางวันและกลางคืนหลังจากน้องหายไปถึงวันที่12ข้ามไปถึง13เลยแล้วกันเพราะว่าหนูมาเห็นมัน13ตอนที่นักข่าวเริ่มลงไปแล้วด้วย12นี่คือนักข่าวลงไปแล้วแต่ยังไม่เห็นเขาอะนะแต่ถ้าเขามีหลักฐานที่เขาไม่อยู่ในพื้นที่นั้นก็อ้างได้ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันแต่ไม่ได้ว่าคุณไม่อยู่ในพื้นที่แต่ช่วงน้องหายคุณยังอยู่ในพื้นที่คุณอยากไปทางอื่นดีกว่าน่าสงสัยนะจะให้ไปหาใช่หมอทำอะ
ทำมา